สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการสอนนะคะ เรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่า จงกลนะคะเริ่มทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เวลา 19:25 น.และทำเสร็จเวลา 20:05 น.นะคะ จงกลใช้เวลาทำแบบฝึกหัดนานเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้นะคะให้หาระยะเวลาที่จงกลทำแบบฝึกหัดนะคะ ว่าทำแบบฝึกหัดไปนานเท่าไหร่นะคะ สำหรับการหาคำตอบนี้นะคะเราก็จะทำได้2วิธีก็คือวิธีแรกคือแยกออกเป็นทีละช่วง นะคะแยกเป็นทีละช่วงก็คือเริ่มทำเวลา 19 นาฬิกานะคะ25 นาทีนะคะและ ทำเสร็จตอนเวลา 20 นาฬิกานะคะ5 นาทีนะคะให้หาระยะเวลา นะคะ โดยนะคะในการแยกทีละช่วงเราก็อาจจาก 19 นาฬิกานะคะไปหา 20 นาฬิกานะคะ ปึ๊บครูขอแยกช่วงไปแบบนี้เลย หา 20 นาฬิกาปึ๊บนะคะตรงนี้นะคะให้หาว่าจาก 19 นาฬิกา25 นาทีจนถึง 20 นาฬิกาห่างกันกี่นาทีนะคะ1ชั่วโมงนะคะมี 60 นาทีเราก็เอา 60 มาตั้งนะคะ ลบกับ 25 ตรงนี้ที่เดินมาแล้วนะคะ25นะคะลบกันนะคะก็จะได้เท่ากับ นะคะ อันนี้ ยืมมานะคะเป็น10ปึ๊บอันนี้ได้5ได้3นะคะดังนั้นตรงนี้จะห่างกันอยู่ที่35 นาที นะคะ35 นาที แล้วก็ 20 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา5 นาทีนะคะตรงนี้นะคะห่างกัน 5 นาที นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เอา35 นาทีบวกกับ 5 นาทีนะคะก็จะได้เท่ากับ ปึ๊บนะคะ40 นาทีนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะเอามาลบกันเลยก็ได้นะคะเอา เวลาที่ทำเสร็จเป็นตัวตั้งนะคะคือ 20 นาฬิกา 20 นาฬิกา5 นาทีเป็นตัวตั้งนะคะ ลบกับ เวลาเริ่มก็คือ 19 นาฬิกานะคะ 19 นาฬิกา25 นาทีนะคะ เราก็เอานาทีมาลบกันก็คือ 5 นาทีลบกับ 25 นะคะแต่ 5 นาทีลบ 25 นาทีไม่ได้เราต้องมายืมที่ฝั่งนาฬิกาค่ะจาก 20 นาฬิกาก็จะเหลือ 19 นาฬิกานะคะ ส่วน 1 ชั่วโมงที่เรายืมมาเมื่อกี้เราต้องมาเปลี่ยนเป็นนาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาที ก็เอา 60 มาบวกกับ 5 ที่มีอยู่แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น 65 นาทีนะคะ 65 นาทีนะคะ ก็จะได้ 65 ลบกับ 25 ก็จะเหลือ 0 เหลือ 4 นะคะปึ๊บนะคะ 19 ลบ 19 หายไปเลย ดังนั้นเราก็จะได้เป็น 40 นาทีเหมือนกันเลย แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะคะว่าจะแยกเป็นทีละช่วงหรือว่าจะลบกันเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มาตอบว่าจงกลใช้เวลาในการทำแบบฝึกหัดนาน 40 นาทีนะคะ 40 นาทีปึ๊บเรียบร้อยในตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะเขาบอกว่า ธนาคารออมสินเปิดทำการเวลานะคะ 8:30 น.แล้วก็ปิดทำการเวลา 15:30 น.นะคะถามว่าธนาคารออมสิน เปิดทำการเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถทำได้2วิธีเหมือนเดิมนะคะถ้าแยกช่วงนะคะ 8:30 น.นะคะไปถึง 15:30 น.นะคะปึ๊บ คุณครูได้บอกไปแล้วว่าถ้านาทีเท่ากัน ถ้านาทีเท่ากันให้เราเอา ตัวข้างหน้านะคะตัวข้างหน้าไปลบกันเลย นะคะ15ลบ8นะคะ15ลบ8ได้เท่ากับ7ชั่วโมงนะคะตรงนี้7ชั่วโมง7ชั่วโมง หรือถ้าใครนะคะมองแบบนี้ไม่ออกเราก็มาตั้งลบกันก็ได้นะคะ15ตั้งนะคะ 15:30 น.ตั้งนะคะลบกับ 8:30 น.นะคะ ปึ๊บแล้วก็30ลบ30ก็ได้0นะคะ15ลบ8ก็เหลือ7นะคะอันนี้ได้เหมือนกันคือ7ชั่วโมง0นาทีนะคะ เราก็เอามาตอบได้เลยธนาคารออมสินเปิดทำการเป็นเวลา7ชั่วโมงนะคะ ปึ๊บนะคะเรียบร้อยนะคะข้อนี้ ต่อไป ข้อนี้จะเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะธนาคารกรุงไทยเปิดเวลา 8:30 น.จนถึง 16 นาฬิกานะคะ30 นาทีตรงนี้นะคะ นาทีเท่ากันคือ30กับ30ดังนั้น ให้นับไปเลยจาก8จนถึง16นะคะ8จนถึง16ห่างกันอยู่8ชั่วโมงนะคะอันนี้8ชั่วโมง ปึ๊บ หรือถ้าใครมองแบบนี้ไม่ออกก็เช่นเดิมค่ะเอา 16 นาฬิกา 30 นาทีตั้งนะคะ ลบกับ 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ30ลบ30เหลือ0 16ลบ8ก็เหลือ8นะได้แล้วนะคะได้เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะตอบว่าธนาคารกรุงไทยนะคะเปิดทำการเป็นเวลา8ชั่วโมงนะคะ8ชั่วโมง เรียบร้อยนะคะข้อนี้ ต่อไปนะคะข้อที่4แล้วนะขบวนรถเร็ว136นะคะออกจากสถานีนครราชสีมาเวลา 12 นาฬิกานะคะ 12 นาฬิกา ขออภัยแป๊บนึง12 นาฬิกานะคะ33 นาที และถึงกรุงเทพมหานครนะคะเวลา 18 นาฬิกา 40 นาทีนะคะเราก็มาแบ่งเป็นช่วง เพื่อความง่ายแบ่งมาเป็น 12 แล้วก็เป็น 13 นะคะ 13.00 12 กับ 13 ห่างกัน 1 ชั่วโมงก็เอา 60 มาตั้ง และ 12 เดินมาแล้ว 33 นาทีก็เอามาลบกับ 33 นะคะอันนี้ยืมมาเหลือ 5 อันนี้เป็น 10 นะคะ ลบเหลือ 7เหลือ 2ดังนั้นตรงนี้ห่างกันนะคะ เดี๋ยวเขียนลงมาตรงนี้ ห่างกัน 27 นาทีนะคะ 27 นาที ต่อไปแยกอีก 13 ไปถึง 18 นะคะ 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะ ปึ๊บถ้าแบบนี้นาทีเท่ากันก็เอา 18 ลบ 13 เลยนะคะก็จะได้ 5 ชั่วโมงนะตรงนี้ 5 ชั่วโมงนะคะ ต่อไป 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 40 นาทีนะคะ เดินมาแล้ว 40 นาทีตรงนี้ ลบก่อน 40 นาทีนะคะ แล้วก็เอา มาหามารวมกันเลย นะคะมันจะได้ทั้งหมด 5 ชั่วโมงนะคะ 5 ชั่วโมง เอา 27 บวก 40 ก็จะกลายเป็น 67 นาทีนะคะ 67 นาทีนะคะ นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วปุ๊บเราจะเห็นว่านาทีของเรามัน67นาทีนะคะแต่1ชั่วโมงมันมี60เราก็เปลี่ยนนาทีให้เป็นชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงมี60นาทีเราก็ดึง60ออกมาจากนาทีมารวมกับชั่วโมงจะได้เป็น6ชั่วโมงนะคะ6ชั่วโมงแล้วก็เหลือ60ออกไปแล้วเหลือ7นาที นะคะ6ชั่วโมง7นาที ปึ๊บหรือถ้าใครแยกช่วงไม่เป็นก็ลบเลยค่ะเอาเวลาที่ถึงตั้งนะคะ 18:40 นาทีตั้งนะคะลบกับ 12:33 นาทีนะคะ40นะคะ40ลบ33ลบได้เนาะ40ลบ33เหลือ7นะคะ7นาทีนะคะ ต่อไป18ลบ2เหลือ6นะได้แล้ว6ชั่วโมง7นาทีเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะ6ชั่วโมง7นาทีดังนั้นเมื่อเราได้แล้วก็มาตอบ ใช้เวลาเดินทางนานนะคะ6ชั่วโมง6ชั่วโมง7นาทีนะคะ ข้อนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายในวันนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะคะเปิดให้เข้าเวลานะคะให้เข้าชมเวลา 8:30 นาทีนะคะและปิดเวลานะคะ 16:15 นาทีนะคะถามว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะมีเวลาทำการกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะเราก็มาหา ระยะเวลาตรงนี้เลย เดี๋ยว 8 นาฬิกาแล้วครูขอไปที่ 9 นาฬิกานะคะ ปึ๊บนะคะ 8:30 ถึง 9:30 ถึง 9 โมงนะคะห่างกันกี่นาที นะคะ1ชั่วโมงมี60ก็60ตั้งลบกับ30ตรงนี้นะคะก็จะได้30ออกมานะคะ ห่างกัน30นาทีนะคะ30นาที ต่อไปนะคะ9นาฬิกาก็ขอแบ่งไปหา16นาฬิกาเลยนะคะ16นาฬิกา ปึ๊บนะคะ9นาฬิกาถึง16นาฬิกาก็เอา16ตั้งลบกับ9นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่นี่7นะคะ7ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ 7 ชั่วโมง ต่อไป 16 นาฬิกาไปหา 16 นาฬิกา 15 นาทีนะคะ เดินออกไปแล้ว 15 นาทีจาก 16 นาฬิกาก็อันนี้ก็เป็น 15 นาทีนะคะ อ่ะเราก็นำมารวมกันชั่วโมงก็คือ 7 ชั่วโมงนะคะ 7 ชั่วโมง แล้วก็เอานาทีมารวมกันก็คือ 30 นาทีบวกกับ 15 นาทีก็จะกลายเป็น 45 นาทีนะคะ ปึ๊บนะคะ อ่ะ 45 นาทีไม่เป็นชั่วโมงเนาะฉะนั้นตอบแค่นี้ หรือใครที่แยกช่วงไม่เป็นก็เอาเวลาที่ปิดทำการปึ๊บ 16 นาฬิกา 15 นาทีตั้งนะคะ ลบกับ 8 นาฬิกา 30 นาที อ่ะ 15 ลบ 30 ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นมายืมฝั่งนี้ฝั่งนาฬิกา ยืมมา 1 จะเหลือ เป็น 15 นะคะ ดังนั้น 1 ชั่วโมงที่เรายืมมาเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนเป็นนาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีก็เอา 60 บวกกับ 15 นะคะ จะกลายเป็น 75 นาที อ่ะนะคะ เราก็เอา 75 ลบ 30 อันนี้ได้ 5 อันนี้ได้ 4 นะคะ 15 ลบ 8 นะคะ 15 ลบ 8 ก็จะเป็น 7 นะคะ ได้เหมือนกันเลยนะคะ 7 ชั่วโมง 45 นาที ได้แล้วเราก็มาตอบปุ๊บนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีเวลาทำการ 7 ชั่วโมงนะคะ 7 ชั่วโมง 45 นาทีปุ๊บนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ หาระยะเวลานะคะ ระหว่างเวลา2ช่วงนะคะ ก็จะเป็นวิธีการประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เป็นการสอนก่อน แต่ถ้าเราได้รับแบบฝึกหัดกลับคืนไปในวันจันทร์วันอังคารนะคะ ก็จะมีการบ้านนะคะ โอเคสำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ